สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาจัดกระเป๋าดินสอรับเปิดเทอมนะคะ ก็สำหรับการเรียนแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเตรียมอุปกรณ์น่ารักน่ารักเพื่อทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากเรียนมากขึ้นนะคะ เบสอาจจะต้องขอพูดเบานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยสบายเป็นหวัดเนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ก็เลยแบบว่าใช้เสียงได้น้อยมากๆเลย แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าสปิริตอยากทำคลิปนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องอดทนนิดนึง ก็ต้องขออภัยถ้าหากว่าเสียงเบาไปนิดนะคะ เริ่มแรกสุดเลยนะคะ จะเป็นตัวกระเป๋าดินสอที่เบสใช้ เบสใช้เป็นของ Sanrio นะคะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากช็อป Sanrio ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เป็นลาย มายเมโลดี้ น่ารักแบบนี้เลย ตัวนี้เนี่ยจุมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นปากกาไฮไลท์กากเพชรซีบ้าคีลาลิช เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเราขีดออกมาแล้วเนี่ยจะกลายเป็นกากเพชรฟรุ้งฟริ้งสวยงามมากเลยค่ะ เบสได้ทำรีวิวให้ดูไปแล้วก็สามารถไปหาดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันของ Disney Princess นะคะ เบสชอบมากๆเลย นอกจากความฟรุ้งฟริ้งของเขาแล้วเนี่ยลายตัวแท่งยังน่ารักอีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นตัวปากกาสีนะคะ เบสจะเอาสีใส่กระเป๋าเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะต้องใส่ตัวอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นปากกาหัวโตหรือปากกาอื่นๆนะจะได้ดูไม่รกเกินไปนะคะ จะเป็นสีพื้นฐานที่เบสใช้ประจำเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นของ My Color หนึ่ง และ My Color สอง ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวไม้บรรทัดหัว มายเมโลดี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดคู่ใจของเบสค่ะ ยางลบ มายเมโลดี้ สุดน่ารัก ซาลาซาคลิป Sanrio ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้าช็อปไทยได้ไม่นานเลยนะคะ ก็จะเป็นลายรวม Sanrio แล้วก็สีของเขาเนี่ยเวลาเขียนออกมาเนี่ยจะเป็นสีออกแนว milky สีนมนมสวยหวานพาสเทลสุดๆไปเลยค่ะ Liquid Tape ค่ะ เบสจะใช้เป็นของมูจินะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เดคอรัสสามลายที่เบสจะพกไว้ในกระเป๋าดินสอก็จะมีลายคิตตี้ มายเมโลดี้ แล้วก็ Littletwinstars นะคะ เวลาลากแล้วเนี่ยจะได้ทำให้เลเชอร์ของเบสเนี่ยดูน่ารักน่าอ่านมากขึ้นค่ะ มาถึงโซนปากกาและดินสอนะคะ ดินสอกดเบสเอาไปสองแท่งด้วยกันนะคะ ใส่ในกล่องดินสอก็จะมีตัวคุรุโตกะ Littletwinstars ศูนย์จุดสาม ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวโมโนกราฟ Littletwinstars ค่ะ มีตัวโคเลโตนะคะ เป็นปากกาสามสีดำแดงแล้วก็น้ำเงินนะคะ เป็นลาย มายเมโลดี้ มีซีบ้าพรีฟิลตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้าสีนะคะ เป็นตัวห้อย Littletwinstars น่ารักมากๆเลยค่ะ มีปากกาหัวโต มายเมโลดี้ เวลากดแล้วเนี่ยจะขยับสตรอเบอรี่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปากกาคอลเลกชันใหม่ของทาง Sanrio เป็น Candy นะคะ Littletwinstars น่ารักมากเลยนะคะตัวนี้ กดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปากกา Littletwinstars เป็นหัวหมีนะคะ ลายข้างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น Littletwinstars ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดตัวกระเป๋าดินสอเลยนะคะ ก็ตั้งขึ้นแบบนี้ ชิ้นแรกที่เบสจะใส่ไปก็จะเป็นตัว My Color นะคะ ใส่ลงไปล่างสุดเบสจะใส่ไปในหัวเดียวกันในทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ตามด้วยตัวปากกาไฮไลท์คีลาลิชนะคะ Disney Princess ปากกาไฮไลท์กากเพชรสุดสวยของเบส แล้วก็จะเป็นตัว ซาราซ่านะคะ ซาราซ่ามิลกี้ Sanrio นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พวกนี้เนี่ยเบสใส่ทีหลังเพราะว่าเขาค่อนข้างจะบอบบางนะคะ พวกปากกาพวกนี้ถ้าหากว่าโดนทับมากๆเนี่ยอาจจะชำรุดเสียหายได้ค่ะ ก็ใส่ไม้บรรทัดลงไปก่อนเลย แล้วก็พวกนี้เนี่ยจะใส่ไปพร้อมๆกันนะคะ ลงกระเป๋าดินสอ แบบนี้ค่ะ ตามด้วยยางลบนะคะ แล้วก็พวก Liquid Tape Liquid Tape ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดคอรัสอีกสามอันค่ะ นี่ดึงกระเป๋าดินสอมาใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาหยิบใช้เนี่ยเบสก็จะสามารถทราบได้ว่า เอ๊ะ เราเอาแต่ละอย่างเนี่ยไว้ตรงไหนนะคะ ถ้าสมมติจะใช้ปากกาสีเนี่ย ก็จะต้องล้วงไปลึกๆนิดนึง แต่ถ้าสมมติใช้ปากกาหัวโตปากกาอื่นๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องล้วงไปลึกๆนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการจัดกระเป๋าดินสอของเบสรับเปิดเทอมนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ เนื่องจากว่าเสียงแหบมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่สามารถทำคลิปได้เหมือนกับแต่ก่อนนะ แต่ว่าถ้าหากว่าหายดีแล้วเนี่ยจะพยายามมาอัดคลิปให้ได้เร็วที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ